สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเรามาพบกับ New Arrival เข้าใหม่สดๆ ร้อนๆนะคะ กับรถตู้อภิมหา VVIP ค่ะ Volk Caravelle นะคะ ที่มาพร้อมกับออปชั่นสุดอลังการมากมายแล้วที่สำคัญนะคะ กล้าบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ใหม่ที่สุดในโฉมที่มีขายอยู่คันหนึ่งนะคะที่คุณจะสามารถหาได้นะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับแฟนเพจทุกท่านที่กำลังชมไลฟ์สดๆ ของ Benz Motor Mall นะคะ ในวันอาทิตย์บ่ายๆแบบนี้ ทุกท่านสามารถที่จะทักทายเน้งเข้ามานะคะ ที่คอมเมนต์ของไลฟ์สดด้านล่างได้เลยนะคะ เน้งจะคอยดูคอมเมนต์ของท่านเนี่ยผ่านทางหน้าจอมือถือของเน้งในขณะนี้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเน้งมาพร้อมกับ Caravelle นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตามคอนเซปต์ของ Benz Motor Mall ของเราเนี่ยเราชอบมากจริงๆนะคะ ที่จะหารถที่ใหม่ที่สุดของโฉม เช่นสมมุติว่าโฉมนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีผลิตสัก สาม ปี สี่ ปี เราต้องเอาล็อตการผลิตสุดท้ายเพื่อให้คุณเนี่ยได้รถที่สวยที่สุดในโฉมนั้นๆ ไปใหม่ที่สุดในโฉมนั้นๆไปนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นรถศูนย์ของไทยแลนด์ก็คือออกมาจากไทยยานยนต์ ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Volkswagen ในประเทศไทยนะคะ และมาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์นะคะ อีกถึงเกือบ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ถึงกลางปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ คันนี้มือเดียวเลยใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ วิ่งแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะลองสัมผัสประสบการณ์ VVIP เหมือนบิน First Class นะคะ เวลาเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ นั่ง First ก็ได้ นั่ง Business ก็ได้ นั่ง Eco ก็ได้ นั่ง Low Cost ก็ได้ อยู่ที่ว่าท่านเนี่ยอยากจะไปแบบไหนนะคะ แล้วคันนี้บอกเลยค่ะ จะทำให้ท่านสามารถไปทุกจุดหมายได้แบบ First Class มาชมรีวิวแบบละเอียดละเอียดกับเน้งกันเลยนะคะ ดูภายนอกกันก่อนนะคะ Caravelle แน่นอนค่ะ เป็นรถตู้ที่เป็นสายอลังอยู่แล้ว ท่านใดเน้นความใหญ่อลังโออานะคะ ไม่มีตัวไหนสู้ Caravelle ได้นะคะ รูปโฉมภายนอกของเขาเนี่ยเรียกว่าออกแบบมานะคะ ให้ดูล้ำสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ที่มีการประดับเป็นจุดๆด้านล่างนะคะทำให้ Volk Caravelle เนี่ยดูมีความล้ำสมัยแล้วก็หรูหรามากขึ้นค่ะ คันนี้นะคะเนื่องจากเป็นล็อตการผลิตสุดท้ายนะคะไทยยานยนต์นะคะกับ Volkswagen เนี่ยได้ให้ออปชั่นล้อแม็กแต่งนะคะ ออกมาจากศูนย์นะคะก็ ที่เราเรียกกันว่าเป็นตัวล้อแม็กทีม Dynamic Motorsport นะคะ ก็จะทำให้เป็นได้เป็นล้อลายถี่ๆนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองค่ะ บอดี้สีขาวนะคะ เข้ากันเป็นอย่างดีมากๆกับภายในสีเทาอ่อนนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยภายในสวยมากก็ชุดแต่งเต็มมากนะคะ vip มากทางด้านในนะคะ เพราะไทยยานยนต์เนี่ยเขาออกแบบมาดีจริงๆ เรามาดูเรื่องของเบาะกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เราสามารถที่จะปรับเป็น ไฟฟ้าเต็มตัวทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆ ลายของเบาะด้านบนนะคะ ให้ดูเป็นลายข้าวหลามตัดหรือที่เรียกกันว่า Diamond Cut เป็นลายที่สวยที่สุดแล้วของรถโฟล์คโฉมนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ออกแบบเรา built-in โดย dealer นะคะ คือไม่ได้เป็นการซื้อรถเปล่าๆ แล้วออกมา build VIP ข้างนอกอย่างที่หลายท่านเนี่ยรู้จักกัน แต่อันนี้คือบิวมาทั้งหมดเนี่ยจากในศูนย์ไทยยานยนต์เลยนะคะ เดี๋ยวเน้นขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะคะ แบบ flat bed ให้ทุกท่านชมกันสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ อ๋อ เรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องด้วยนะคะ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันก่อนนะคะ จะได้โชว์ออปชันนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ เน้นชวนดูมากๆเลยนะคะ รีวิวนี้เพราะหลายท่านจะถามว่า Caravelle น่าใช้หรือ Alphard น่าใช้หรือวีโต้น่าใช้นะคะ เน้นก็ต้องตอบเสมอเลยนะคะว่า อ่าลืมเหยียบอ๋อ ลืมเหยียบเบรกนะคะ อ้าวเกือบหล่นนะคะ นี่ก็จะตอบเสมอเลยนะคะว่า ขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ของท่านเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ หากว่าท่านเนี่ยนะคะชอบ ความใหญ่ความอลังนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะโฟกแต่ถ้าเน้นแบบคุณผู้หญิงขับเองด้วยอะไรต่างๆนะคะ ก็จัดเอ่อเอาผาดเวลไฟนะคะ จะเหมาะสมกว่านะคะ อ่าขอดูในส่วนของ คอมเมนต์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณชุติพรนะคะอ่าเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะ ในส่วนของ flat bed ตัวนี้นะคะ เบาะไฟฟ้าของเขาเนี่ยเต็มตัวมากเวอร์นะคะ คือสามารถที่จะปรับนะคะได้ทั้งหมดเลย แล้วก็สามารถที่จะปรับนอนยาวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ คือสามารถปรับได้ตั้งแต่พนักพิงนะคะ หรือว่าตัวดันหลังนะคะ ที่วางศีรษะนะคะ ที่วางขาสามารถที่จะปรับเลยตั้งแต่บนลงลงล่างนะคะ สบายมากๆ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ออปชันอื่นๆนะคะโหลูกค้าโทรเข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่ทันอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ออปชันอื่นๆนะคะ ที่หลายท่านเลยที่ตัดสินใจซื้อ Caravelle เนี่ยเพราะออปชันนี้นะคะ คือออปชันในส่วนของกระจกกั้นนะคะ สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ หากเราเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวภายในห้องโดยสารด้านหลัง บางทีเราอาจจะอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าไปงาน หรือเราอาจจะอยากคุยในเรื่องส่วนตัวที่ไม่อยากให้คนด้านหน้าเนี่ยเขาได้ยินนะคะ ก็ปิดตัวนี้ไว้อย่างง่ายดายนะคะ ด้วยการกดเพียงครั้งเดียว นอกจากนั้นนะคะ ส่วนตัวมากกว่านั้นไปอีก นะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าสบายใจเลยค่ะ รูดม่านปิดแค่นี้ก็เหมือนกับได้ห้องนั่งเล่นส่วนตัวหนึ่งห้องนะคะ ไปกับคุณได้ทุกๆจุดหมายเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Entertainment นะคะ หน้าจอนะคะ พวกนี้เนี่ยเรียกว่าเขาบิ้วมาอย่างเนียบมากๆ เพราะว่าเป็นการบิ้วมาโดยศูนย์ไทยยานยนต์นะคะ ไม่ได้เป็นการบิ้ว จากข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นการออกแบบต่างๆเนี่ยก็จะมีความเนี้ยบแบบสุดๆเลยนะคะ อ่าเราก็จะมาเปิดนิดนึงนะคะ มีทั้งระบบนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ที่บิวมาเป็นอย่างดีนะคะ เล่นหนังเล่น ดี วี ดี ได้นะคะ ท่านใดเนี่ยมีลูกหลานนะคะ ก็จะ happy มากๆเลยกับการเดินทางเนี่ยเหมือนเรานั่งเครื่องบินนะคะ นอนยาวนะคะ นึกภาพเวลาเรานั่ง eco นั่ง business นั่ง first เนี่ยแน่นอนไปถึงจุดหมายมัน fresh ต่างกันนะคะ สดชื่นต่างกัน การเดินทางเนี่ยความรู้สึกสบายเนี่ยต่างกันแน่นอน อันนี้ก็เหมือนกับเรานั่ง first ไปนะคะ นอนไปดูทีวีไปนะคะ มีความรู้สึกสบายมากๆนะคะอ่ะนอกเหนือจากความสบายของ Entertainment ตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆ ถ้าใช้ประชุมหรือดู Presentation ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะในเรื่องของงาน ตรงนี้นะคะก็ยังมีนะคะโต๊ะทานข้าว ซึ่งผู้บริหารหลายท่านเนี่ยก็นำมาใช้ได้หลายวัตถุประสงค์เลย ไม่ว่าจะเป็นกินข้าวนะคะ คุณผู้หญิงก็จะเป็นการแต่งหน้านะคะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ พิมพ์งานรับส่งอีเมล เช็คอีเมลนะคะเซ็นเช็คนะคะ เดี๋ยวนี้การ online banking ก็ใช้กันเยอะนะคะ ใช้การอนุมัติเช็คออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็ใช้ในนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ยังมีช่องใส่แท็บเล็ตท่านท่านไหนใช้ iPad ก็ขึ้นรถมาก็จะมีที่เสียบไม่ต้องเสียบข้างเบาะเสียบตรงนู้นเสียบตรงนี้หาไม่เจอหรือมีคนมานั่งทับ iPad งออีกต่างหากนะคะ ก็ใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยสะดวกมากๆนะคะ ทั้งสองข้างนี้ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศนะคะ ซึ่งเป็นของชาร์ปนะคะ ที่ใช้การทำงานระบบไอออนลบนะคะ แน่นอนนะคะ ตอนนี้เป็นยุค พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะฉะนั้น ก็ เครื่องฟอกนี่เรียกว่าเป็นสิ่งจำเป็นเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม เลยที่เราจำเป็นที่จะต้องมีนะคะ อ่ะดูภายในรถกันแล้วนะคะ มีความกว้างใหญ่มากทั้งทางด้านหน้านะคะ และทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนี้จะขอพาไปนั่งทางด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะพับเบาะขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ เบาะหลังก็ใหญ่โตอลังการมากนะคะ นั่งได้สามคนสบายๆเลย นะคะ แล้วก็เหลือพื้นที่ legroom headroom นี่คือมหาศาลนะคะบอกเลย เข้าไปนั่งนะคะ โอ้โหค่ะ แทบจะยกขาขึ้นมาสุดได้นะคะ กว้างมากจริงๆนะคะ หลังเบาะก็จะมีการบิวที่ใส่หนังสือนิตยสารอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหลือพื้นที่ headroom แบบกว้างขวางสบาย perfect มากๆเลยนะคะ อ่าดูข้างหลังกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่า มันจะเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางของคุณไปเลยนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยทุกวันฝนตกรถติดหลายท่านเนี่ยใช้เวลาอยู่บนท้องถนนเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงนะคะ เรามาเปลี่ยนสี่ชั่วโมงอันขมขื่นนะคะมาให้เป็นสี่ชั่วโมงที่แสนสบายกันเถอะ ด้วยเงินเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นไม่แพงเลยนะคะ กับรถที่ออกมาจากดีลเลอร์มือเดียวไมล์น้อยประวัติดี แล้วยังมี warranty ถึงปีหน้าไม่มีอะไรให้ลังเลแล้วค่ะ ณ จุดนี้เนี่ยสามารถที่จะสอบถามได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ อ่าคราวนี้นะคะเรามาดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็เรียกว่าออกแบบมาเนี่ยเข้าใจหัวใจคนขับในระดับหนึ่งเลยนะคะ เราสามารถที่จะขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เบาะคนขับด้านหน้านะคะ ก็มีความเป็น diamond cut เช่นเดียวกันนะคะ สวยงามหรูหรานะคะ ก็มีความกว้างขวางสบาย มีจอนะคะที่บิ้วมาเรียบร้อยนะคะ เป็นจอสัมผัสนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเลือกนะคะ ฟังก์ชันต่างๆได้นะคะ การเข้าเกียร์การขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยทำได้สะดวกนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องถอยนะคะ ซึ่งทำให้การขับรถคันใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ มากสักเท่าไหร่นะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ สไลด์สองข้างนะคะ สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ จากทางด้านหน้าเลยนะคะ ถ้าเราเนี่ยนะคะจะเปิดนะคะให้คนขับรถ หรือคนท่านไหนที่ขับอยู่เนี่ยเปิดให้เราก็สามารถที่จะควบคุมจากด้านหน้าได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะคะ เลขไมล์คันนี้เนี่ยน้อยมากนะคะ เพียงแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นให้ทุกท่านชมกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเท่านั้น ยังไม่ยังไม่ถึง ห้าหมื่นห้าพัน เลยนะคะ กับราคาเนี่ยนะคะ ออกห้างใหม่ บิวตัวเต็มๆแบบนี้เนี่ยสามล้านกว่าแก่ๆเลยนะคะ ประหยัดไปเกินครึ่งนะคะ เหมือนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับสภาพที่เรียกว่าเกือบจะป้ายแดงแบบนี้นะคะ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ความสวยความงามถึงขนาดนี้นะคะ ก็ท่านไหนนะคะที่อยากจะมาเปลี่ยนประสบการณ์บนท้องถนนนะคะ เป็นประสบการณ์แบบระดับ First Class นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะคะ นอกเหนือจากคันนี้นะคะ เราก็ยังมีอีกคันหนึ่งนะคะ เป็น Caravelle สีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็ สามารถที่จะมาแล้วก็เลือกสรรที่ท่านชอบได้นะคะ ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ โชว์รูมของเราค่ะ อยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญารัชดานะคะ ถ้ามองไปทางนี้นะคะ ก็จะเห็นตึกสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ ตรงข้ามกับโชว์รูมของเราเลยนะคะ ก็สามารถที่จะมาชมได้ทุกวันค่ะ วันอาทิตย์แบบนี้เราก็เปิดนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับฝ่ายขายนะคะ ก็สามารถที่จะ สอบถามนะคะ ได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันค่ะ ที่เครื่องหมาย at แล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall ตัวเล็กติดกันหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะเน้งกับ Caravelle แสนสวยคันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ